โดยสบายดีเด้อสร้างเด้อ
โดยสวัสดี
โดยโดยโดย
อ่าสบายดี
โดยโดยโดย
อย่างนี้มาใหม่บ่เนี่ยบ่เคยเห็นจักเถื่อ
ไปทางใดมา โดย
ฮะ
โดยโดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวส่งลูกเคยลาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโดยโดยเปิดภาพมาตอนนี้ก็อยู่ที่เฮือนซานของน้องดาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโดยโดย ได้ยินข่าวว่าสร้างมาเทพื้นทางบ้าน ของน้องดาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยได้จับกล้องออกมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโดยโดย มีแต่ว่าสิพาพี่พาน้อง เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันว่าเพิ่นสิเทอยู่ไส เนาะโดยโดยโดย ไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นสิเทอยู่ไสเนาะ ก็อยู่ที่เฮือนชานของน้องดาวคือเก่า ว่าสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนี่แหละ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปฮอดใต้ขั้นตอนใดเนาะแม่พี่น้องเนาะ โดยโดยโดย เออโอ้ทางสร้างเพิ่นก็มาแล้ว พี่น้องเอ้ย
แม่ยังคิดบ่เนี่ยน่ะ
โดยโดย
หรือแม่เนี่ยกะ ไปเทพื้นนี่น่ะ
โดยสบายดีเด้อสร้างเด้
โดยสวัสดี
อ โดยโดยโดย
อ่าสบายดี
โดยโดยโดย
อย่างนี้มาใหม่บ่เนี่ยบ่เคยเห็นจักเถื่อ
ไปทางใดมา โดยมาใหม่และหากะเริ่มเฮ็ดนี่แหละ
เออ
โดยโดย
โอ้หัดเฮ็ดแล้วเนาะ
โดยโดยโดย เฮ็ดไปน้ำลุงนี่แหละลุงพาเฮ็ดเด้
แม่ก็ดีแหละ
ลุงพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปน้ำเพิ่นนี่แหละ
แม่มีอาชีพใครก็บ่มีได้ลูกหลานเลย
ลุง โดยโดย
ลุงชวนเฮ็ดลุงชวนไปก็ดีแล้วเพิ่นพาเฮ็ดพาไปเนาะเพิ่นรู้จักความ
โดย โดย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 
เฮ็ดไปบัดนี้แหละ เอาคน
สิมาเทพื้นให้น้องดาวบ่มื้อนี้
แม่น แต่จักสิทันได้เทหรือบ่เพราะว่า
อ๋อ เป็นจังได
เอ้ามันสิค่ำนี่แล้ว
โอ
เรื่อ้งที่ตกดินเลย
จะเว้นสิตกแล้วนี่น่ะ
<laughs>
อ่าว่าสิได้ปรับไปจังไว้แล้วก็
อ๋อปรับระดับไว้เนาะ
คนหินคนยังคนชายมาไว้
อ๋อโดยโดย
มื้ออื่นเราไปชมว่าคันใดนะว่าคันใดคือคึดน่ะนะ
โดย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 
แต่มันไม่ได้คือคึดเนี่ยนะเดี๋ยวนี้
เป็นจังได้สิบ่ได้ได้อยู่ดอก บ่แล้วมื้อนี้กับมื้ออื่นพุ่นแหละ
แม่นบ่ บ่แล้วมันนี่ก็มื่นบ่แล้วมื่นมืออ้ายจะไปแล้ว
<laughs>
เอาปอกแขนนี่
มา
ฮอดปอกแขน
โอ้หายเลย
ช่างหายได้เลยนะ
<laughs> ปอกแขนใส่เมียบ่
ได้เลย
<laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ้ ย
ต้องสร้างพุทธให้เมียเพิ่น
ช่างพูดเอาให้เมียให้ผู้ช่วยตาย น้องดาวเป็นพยานเด้อ
<laughs>
รางวัลรางวัล
นี่ตัวนี้ก็บ่เห็น
รางวัล
รางวัลมาชั้น
<laughs> เฮ้ยรางวัลต้องสร้างพุทธให้เมียเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อช่างเด้ อเฮ้ยจะคืออะไรเนี่ย
รางวัลชิงชนะเลิศ
มามาเลย
<laughs> รางวัลชิงชนะเลิศ
ให้เหรียญบาทนี่
ป้ายเหรียญคำ มันบ่แม่นเด้อพ่อ
ชองอัน ช่างนะเนี่ยผู้ช่วยหายนะ
ก่อนทำบ้าง ก่อนเนาะ
ก่อนเงินก่อนทำ
<laughs> นี่
นี่นะ
เงินก่อนคำ
แมน
มันเกี่ยวดินก่อน
บ่แม่นได้ก่อนดินค่อยว่าก่อน
<laughs>
สิมั่งนะนะ
ก่อนปูนเนาะ
ก่อนปูนนะ
แห้งจะได้ผ้าปูนผ้าชีมัน เขาแห้งได้แล้ว
เฮ็ดมาได้จากมือแล้วถ่ายมาได้จากมือแล้ว
โอ้ถ่ายมาโดนเติบแล้วได้
โอ
สิบ้กว่ามือแล้วประจัก
ย บ่ได้เห็นแน่เบิ่งจ้า ยูทูบเหยียบแล้วตะปูนี่เจ้าบ่เป็นได้เลย
ของบก <laughs> ของบ่ได้ค่อยมาบ่เห็นแล้ว
แม่นแล้วเนาะ โอ้ยบ่ได้บ่ได้เฮ็ด
เกือบเกือบปีหนึ่งนะเนาะ
<laughs>
บ่ได้เบิ่งบ่ได้ย่างอยู่ดอกลูกเอ้ย
โอ้ไปนอนดงดิ
อยู่ไห้ อยู่ไห้อยู่นะ
นอนเทียงให้เทียงนาไปแล้วพาจินอน
อ๋อโดยโดยโดย
นอน
ดง
อยู่เที่ยงไห้เที่ยงนาไปแล้ว
อ่ามาเป็นชื่อเนาะ
ออกหาอยู่หากินนี่แหละ
อ๋อโดยโดยโดย
มันลงเป็นชื่ออะไร
เฮ็ดมาดนแล้วแต่ลงมาแล้วทางลุงส่วนเฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ดน้ำเพิ่น
นี่ทำยังไง
โอ้เฮ็ดมาแล้ว ขนาดจะช่วยช้างเห็ด
เออเอาเด้อเอาเด้อสวนสร้างเฮ็ดเบิ่งเด้อ
จ้างเฮ็ดอยู่แล้วจ้ะ
เฮ็ดเห็ดอันนี้ได้
สวนเทพื้นนี่เนาะ
แม่
อ๋อ
จะจะได้แล้วช่าง
อยากให้แล้วเนาะ อืมเพราะว่าดินเด่น
บ่ บ่แม่นดินนะบัดขุดปูนเบิดเสียมจกเจ้า
ต่อย ยา มันกระเทียมใหม่
เขวว่องเอาดอกเสียมจกอะขุดปูนซ้ำ
รับจ้างเลยเนาะ
รับสร้างอยู่แล้วเขวว่องก็แปลงได้
แปลงได้ แปลงได้แค่คนบ่ได้นี่น่ะ
เออ
เดี๋ยวนะกี่ไปไปไปดับดับนะ
ดันไปไหนได้ดันบ่หันแล
อื้ม
โนแล้ว
ว ลมเล่นยังเข้ามาได้เนาะ
บ่บด รถข้าวบ่ได้ชุกช่อยได้
อ่าได้เลยทางเลยบ่ตาตาพุ่นน่ะ
เด้ๆๆขึ้นบ่ได้ถอยคืนแล้วบาดนี้
บ่รถนี้
ทางไม่ทางไม่รถแห้งอยู่แล้ว
รถนี้มีกี่ถอยเนาะ
ไป
โอ้รถ
เออโดย
ไปไป
นี้มีกี่ถอยเนาะ
โดยโดย
ไม่ได้กินฮอดบันไดดอก
ว่ารถนี้มีกี่ถอยเนาะไปหน้ากำลังอยู่เนาะ
ฟังด้วยน้องพระจ้างนี่
ฮะ อิหยัง
ชื่อนะลืมแล้วแม่ลืมแล้ว
ฮะ
น้องยังก็ลืมแล้ว นะ
ไหน
นี่เรายืนถ่ายนี่นะ
โอ้สื่อซ่องกับบ่าวทรงลูกเคยล่าได้
เออบ่าวชงลูกเคยล่ะ
โดยโดยโดย
บังดูบังดูบ่าวชง วันไหนนั่นแม่ที่อาชัยนี่ฮะนะบนลูกบนโน้นฮะนะ
ฮะ โอ้
แม่ที่คน
บ่ได้ลบไปคนใช้
แล้วยังว่าน่ะ
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว ถามทางเจ้าของเฮือนไปแล้วเนาะ
แล้วก็ถามถูกแล้วเนาะ
อ๋อทางเฮานี่ถือว่าผ่านแล้วได้แล้ว
ย่างกายมาผ่านเลย บ้า
เอออย่างกายแล้วก็ผ่านเลย ตักสร้างพุทธดิตลกเฮฮาพี่น้องเอ้ย
ผ่านเราได้ ทำยากเนาะ
หัวนัวหัวม่วนตักสร้างพุทธนี่
ทำยาก แข็งแข็งของเท่ดีหรอ
แข็งกับบ่ย่านนะเจ้ากดมันเจ้าแข็งแข็งกว่านี้แหละ
ในก้นน้ำมันอยู่นี่ฮะ
ฮะ
ก้น
เป็นจังไดคือบ่กด
มันบ่งาม ลำก็น้อยๆนึง
ล่ะเป็นไดมันเฮาทางอยู่ดงค่ะ
เออก็ว่างามอยู่ของเจ้ามัน มันห่างเนาะ
อ๋อ
มันค่อยไปปลูกที่
โดยเลยทางเฮาบ่ได้เข้าไปเบิ่งเลย
ได้บ่รถหนึ่งคนหมดอ่ะนะฮะ
ฮะ
มันบ่ได้ให้รถหนึ่งของข่อย
อ๋อ
เอ้าก็แต่เลาะทางนั่นซื่อๆหน่อยเดียว
อ๋อ
ไปเบิ่งว่า
<laughs> จักเป็นจังไดเราบ่ได้เข้าใกล้เลยทางนี้ก็ได้
ของเจ้ามันงามอยู่
อ๋อโดยโดย
ดินคนละ ละไลละช่องเนาะไม่สิพ่อเป็นหยังรู้ปลูกไว้มกกินนะ
<laughs>
ไว้ให้เลี้ยงหมู
ฮะ
ไว้เลี้ยงหมู
ที่
ไว้เลี้ยงหมู
ที่มาเทพื้นนี่แล้วมาจังละได้เงินได้คำมาสิซื้อหมูเลี้ยงได้แม่
อ๋อโดยโดย
ซื้อหมูเลี้ยงแล้วก้นมันให้มันกิน
โดยโดยโดย
โยคือว่าอะไรฉันจะคนขาย
มันหน่อยแล้วก็ในหมูกินซ้ำเนาะ
ใช่
อยู่
มันหลายเนาะ
ละลายค่ะแน่คือหมู
เอาละจังไดก็สู้ๆโดยโดย
เนาะ
ฮะ
เออ
ขนาดนี้นะ
ใช้ตะหนัง เออ
แต่มัด
นั่นเอาเลยจ้ะชูชู
โดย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 
จอยคอนั่งไปจังหน่อย
<laughs> ผู้ซอยสินั่งเป็นกำลังใจให้
เออ
สู้เพื่อชีวิต
จอยแล้วชื่อจกจ้างเนาะ
นะ
เออชื่อจกจ้าง
<laughs>
มันยังอันนี้เหรอ
สู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอย สั่งเฮ็ด
โดยโอ้ทางพักน้องดาวน้องเอ้ยโอ้กำลังงาม
หมูเจ้าว่าเฮ็ดนะ อ้าวมาเอาที่ทางเฮ็ดหรอ
โอ้กำลังขึ้นน้องเอ้ย ถือว่าน้องดาวนี่ก็คือว่าดุมันขยัน ปลูกหันปลูกนี่พอได้อยู่ได้กินโดยโดยโดยถือว่าดุมันขยัน ถือว่าเป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ขยันหมั่นเพียรเนาะแม่พี่น้องเนาะ โดยโดยโดย
ทำเฮ็ดแล้วแม่นที่เอาที่เชื่อเฮ็ดหรอ แม่นมาเอามือเชื่อเฮ็ดหรอวะมือคนเนี่ย
พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางทีมงานสร้างแก้วกันต่อเนาะว่าไปฮอดขั้นตอนได้แล้ว โดยโดยโดย ฮะพี่น้องไปเปิดภาพมาบัดนี้ก็มาอยู่ที่บ้านที่เฮือนของน้องจ้อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฮะอีหยังเด้เนาะ โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีสบายดี เบิ่งอีหยังอะนะเบิ่งน้องจ้อยซาปลาบ่
ใช่
ฮะหาเอียน โอ้เอาแล้วบาดนี้สร้างเห็ดแต่หาเอียนอยู่เฮือน
ว้าแต่น้องจ้อยเดี๋ยวพาไป แม่ให้เบิ่งแน่
ว้าว ว่าจะให้เกือบขี้ตมร้องอะนะเฮ็ดเท่ได้
น้องจ้อยสิดำนาบ่
โอ้ยแม่นก้อยบ่ใช่ชุดใหม่มาก้อยลงแมบแล้วบ่นี่
อ๋อน้องจ้อยลิ้นต้ม
ให้ก้อยแก้วแล้วบ่
เอาแม่เจ้าบอบอลงไปลิ้นน้ำลาว
ว่าสิลงแมบตมอาบน้ำแบบมันไอ้ทุยนี่เนาะ
เอาเลยเอาเลยลงดินน้ำลาวด้วยซอยลาวด้วย
ถามดีได้บ่นี่ไผเห็นท่านหมอนี่หาท่านหมอบ่เห็น
ยังไม่เห็นเลย
หาท่านหมอบ่เห็น
เอา
ท่านต่ำแล้วมื้อนี้
<laughs> สับตามเลยมันเลย
เทคดีกับจัว เอาลุงเทคดี เออ อยู่วัดบ่ได้นี่คิดว่า
จังแล้วคอยว่าไปชื่อเรา
คิดว่าอยู่วัดวัดไหนบ่เราฟังอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ยทางคุณเอาเสาขึ้นแล้วปุ๊บปุ๊บ ไปเพิ่พาพี่พี่น้องมาเบิ่งทางบ้านเฮือนของ น้องไม้พี่กำลังเอาเสาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ท่วมบ้านน้องจ้อยอยู่นี่
โดยโดยโดย กำลังกลัวกลัวกำลังเอาเสาขึ้นโป๊ะสองคนเลยบ่พี่น้องเอ้ย ฮะฮะน้องถอยทองเห็นแล้ว
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องหยุดขึ้นซอยเพิ่นก่อนเด้อ
รอบรอบสองแล้วนะ ตอนแรกเบาแน่ เอามา เราลงไปอยู่ข้างล่างไม่พอสวยไหมบ่ได้ได้ผู้เดียวมัน
ฮะ เดี๋ยวเราขึ้นนะ
เอาตาสองเราอยู่ด้วยกันละตัวนั้นน่ะเขาก็สองแปลงกันนะ
เอา นะ เดี๋ยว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 
พอวางลงเจ้าพลิกเอาพลิกเอาเออ
เต็งหัว
พักเพราะบ่ได้
เอาจมจมเอา
เปลี่ยนพักก็ไหม
จมเอา
พักก็ไหมพลิกเอาพลิกเอา พักก็ตู้
ฮะ
นี่ ต้มได้
ฮะเสาใต้เสาเสานี่มั้งเสานี่เสานี่
เสาใดก็ได้กองไว้กองไว้เลยเอาแต่ตั้งเอาอย่างว่า
เสานี่ เดี๋ยวเราบอก เราเต้บอกอยู่ฮะ ปินหามาเลย หามาเลย อะไรบอก นี่นี่เสาตัวนี้ ตัวตีนนี่ตัวนี้บอก เอาพูดเจ้า เออไปไปกูได้ลมปองได้ นี่เสาตัวนี้ เออ เอาเลย โอเคโอเค
โอ้ยเดี๋ยวตรงเนี้ย โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ฮ่าพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย เบิ่งภาพบรรยากาศเด้อยอเสาซอยเพิ่นกัน
นะป้าบ่ขึ้น
โดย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 
โอ้ยมันยังเจ็บค่อยค่อยเจ็บ
การเรียกตัวนี้ขันยากกันเลย โอ้
ไปแล้วน้องกันไปแล้ว
จันจันความหนักวะ
ต้นต้นไปพูดอีกมันจะกว้าง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นซอยกัน ค่อยๆไปมันจบ มันเป็นปัญหาเด้อทางฝั่งนี้ว่าเขาใจขึ้นก็ได้แล้วก็หาเมา อันนี้ก็จับอยู่นี่แล้วก็ค่อยพลิกเอา
เอายากบ่
เออ
คือบอกขึ้นที่กินแล้วต้น
หนึ่งสอง
ทางเทิงนี่พร้อมตลอด
มามามา
แล้วตามมาอีกแล้วนะ แล้วตามข่าว เออคุณรุ่นมาเองเลยนะแบบ
โอ้อยู่น้ำกันหนึ่งคุณเจ้าสองคนเนี่ย
ทางใด ระวังเด้อระวังเด้อ บังได้บังได้บังได้
เออพลิกเอาเจ้าอยู่กลางนี่พลิกเอาลงพลิกเอา
ไปขึ้นไปขึ้นไปบนรถไปแล้ว
เออ
อ่า เดี๋ยวพริกแล้วตกปอกมาจากพริก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามันตกปอกข้างล่างเลย นี่
ใส่ไพ่บ่ครับ เอาบ่แม่บ่ได้บ่ลูกน่ะ ใหญ่แล้วนะบ่เอาไปเอาพูดได้ไปนี่ ชัดกันเลย นี่เอาไป ให้หายนักไว้ไป
เอาเจ้าลงมาหยาพี่ว่า
หมอสิชัดกันเลยให้หาเอาไว้พูดลูก
โอ้โจบ
โอ้ยแล้วนะ
ฮะผมเป็นพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อเมื่อกี้นี่ตั้งกล้องไว้กล้องล่มพี่น้องเอ้ยมัวแต่ไปยอเสาซอยเพิ่น โดยโดยโดย ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่าเบิ่งลายหูลายตา เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ขึ้นมาอยู่สูงเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาอยู่ทางเทิงเรือนของน้องไม้เนาะ อ๋อถือว่าสูงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ทางตู้ซีดกะ อ้ายๆเพิ่นก็เขาบังใหญ่ลักล้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยเฮาเอาขึ้นมาได้แล้ว สี่เสาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าหนักพอสมควร เสาใหม่กับหนา หนาสิบห้าหรือหนาสิบแปดพุ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหนาสิบแปดบ่พ่อ อ๋อหนาสิบแปดพู หนักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทีมงานมาบ่หลายมื้อนี้ หนาสิบแปดสามเมตรพู อ๋อตะ โดยโดยโดยมีแต่ว่า สิหยุดคลิปก่อนพอพี่น้องเอ้ยสิเอาเสาขึ้นซอยเพิ่นก่อน เดี๋ยวเอาไว้อัปเดตอีก ขอเวลาเอาเสาขึ้นน้ำเพิ่นก็เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยหยุดก็เด้อ ฮ่าตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเลยเด้อบ่า อ๋อระเก่าเสาพี่น้องเอ้ย ฮ่าจัดเสา กว่าสิแล้วนี่ อ๋อตะ หับอยู่เทิงผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กลางพร้อม ถือว่านักงานนักเยอะงานนักแล้วมื้อนี้ ฮ่า จัดเสา เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเสา อ๋อตะความใหญ่ของเสา ถือว่าใหญ่พอสมควร อ๋อขึ้นขึ้นสูงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเสาเฮือน น้องไม้ก็ถือว่า เอาขึ้นเทิง เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะยังเหลือแต่ต่อ หรือว่าตั้งขึ้นอีก เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโดยโดย มีแต่ว่า รอลุ้นรอส้มน้องกันอีกนี่แหละว่าสิเป็นจังใดเนาะ ถ้าเสียงบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะเพราะว่าขึ้นมาสูงมันสิมีเสียงลมแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยโดยโดยก็ขอขอโทษขออภัยพ่อแม่ เอฟ ซี กันเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยโดย
โอ้ยละห้ามจุลาวาตาย
ว้าต ตายกะคักเนาะคำเป็นหามขึ้นมานะ
ทับคอไปแล้ว
โอ้ต ถ้าแบบถ้าเจ้าบ่เข้ามานี่มีแต่หนุ่มๆเลยก็โอ้เจ้าพอแห้งเพื่อจะขึ้นได้
ก่อนกลาง
ไปนะบอกก่อนได้
กองกองอยู่เนาะ ว่าจัด จับไปอยู่กลาง
จัดไปน้ำเด้อย่านได้เอาไว้ลายยันไม้นี่
พอ เออไม่หักนี่ก็พอแห้งนะ
อ๋อเขาก่อนชุบยาก่อน
<laughs>
ใหญ่
บ่ตัวได้สิยุกใช้ก็ยุกขึ้นเลย
มาหลายปืน
บ่ทางพ่อเขียนไว้ให้แล้วบ่ เราบ่ได้เขียนบ่
เขียนไว้ให้อยู่
เราเขียนไว้ให้อยู่นะมั้ง อ๋อ จอยเอ้ยจอยจะเฮ็ดหยังอันนี้ ยังมีแต่น้ำแกง โอ้เธอ สีดำนาบ่ <laughs> น้องจอยเห็นแล้วพี่น้องเลย <laughs>
เฮ็ดแบบนี้เด้อ เฮ็ดแบบนี้มันงาม
นี่ตัวนี้นะ เอานะ
ข้างล่างก็ได้นอนเย็น
นะ ตัวไหนตัวนี้กับตัวนั้นตัวไหนงามเจ้าว่า
ตัวนี้แหละ
แต่ตัวนี้แล้วไป
อ๋อเฮือนใหม่นี่บ่งาม
งามก็ย่าบ่เอาน้ำ
ตัวนี้แล้วไปกว่า
นี่ไปกว่าก่อนว่า
ครับครับได้
ข้างล่างก็เย็นได้บ่ได้ร้อนแล้ว
<laughs>
มันร้อนข้างล่างก็ได้
โดยโดยโดย
อากาศร้อน
เปิดลมเย็นแล้วก็เปิดลมมาเย็น
เออ
บ่เย็น
ฮะ
ร้อน
ฮ้อนกันน้ำพายก็มีด้วย
<laughs>
เพื่อนขอป๊อ
โอ้กุบกว่าจะปิวลมแห้งเลย
ช่วงนี้บ่ย่านฮ้อนดอกหนาว
ลมอากาศลมช่วงนี้
ได้อืมนะ
บ่ชาวนายังนี่ บ่ บ่หนาสิบแปด
น่าสิบแปดคือกัน
บ่ หาพามขึ้นสูง เสาหนาสิบแปดปุ๊
หน้าไทยหน้าที่แปดนี่
เอาภาษาใหม่พี่น้องเอ้ย
จำกันไหม
ความหนัก ปานปานกันกับเสาปูนพอแหละ
เราจะพอนั่นเนาะ
โอ้ตัว
อันเสาหน้าสิบห้า
ไม่ยังนี่ที่เจ้าอ่ะ
ไม่นะ
ฮะ
ไม่สิครับ
เออไม่สักคามอีก
คะแนนมันจะข้ามไปเจอมาจิกให้กูนี้
งาม เออมันจะแข็งนักเนาะ
จิกแก่เนี่ยอ๋อ
โอ้ตัว
มาจิกให้ฮะนะ
บ่ค่อยมีเนาะช่วงนี้
อันนี้ไม่บ่อมน้ำคันไม่จิกป๊าดทุกเจ้า
มันจากเบิดละ อ๋อโดยโดยโดย
โอ้โห
ถ้าเป็นไมจิกสิหนักกว่านี้เพิ่นว่า อ๋อหนักจากซ้ำสาปูนพุ่นนี่เนาะ
หนักแล้วมันจิก
โอ้คือดันนะแกแก
ฮะ เออบอกไปตัดจากโตนลงเขาเราลั่นเลยบ้านนี่ <laughs> โมเมนต์มั้ง เออมันดีซื่อๆนะบ่บอกทางไปตัดจากทางนี้โตนก่อนได้
เราใจกันย่านลงแล้วนะก่อนนะ
<laughs>
โอ้โตลงไปให้เจ็บแล้วไม่ทับ
โดยโดยโดยเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ สิมีอย่างไรสำหรับคลิปนี้ที่ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ยืนเราใกล้เราลูก
เพื่อนพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
ยัง
เม่นมาติมาชมได้เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
ยังกำลัง
โดยโดยโดย สำหรับคลิปนี้เราก็สิกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ได้เป็นร้อยละ